คลิปนี้ส่งมาจากพี่เลิศฤทธิ์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นปั๊มแรงดันขนาด 2 นิ้ว 2 แรง ใช้รดน้ำต้นไม้ด้วยระบบหัวจ่ายน้ำแบบมินิสปริงเกอร์ ไปดูรีวิวกันเลย
นี่นะครับ ปั๊มแรงดันหอยโข่ง ของพี่หมีโซล่าเซลล์ น้ำค่อนข้างแรงใช้ได้เลย ตอนนี้แดดก็กำลังออกแล้วนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 7:21 น.ก็ตอนนี้ทดสอบ ระบบปั๊มแรงดันหอยโข่งนะครับ ของปั้มโซล่าเซลล์ ผมว่าใช้ได้เลยปั๊มแรงดัน สามารถส่งน้ำได้ หลายหัวเลย โอเคนะครับ